สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะ อาคารปฏิบัติธรรม หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี สมเด็จพระญาณวชิโรดม วัดศรีรัตนธรรมารามนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันค่ะ จะพาไปดูจุดลงทะเบียนกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เชิญค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่รับลงทะเบียนของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีนักศึกษามาลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ เจ้าหน้าที่ของเราให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสและช่วยเหลือผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะ เมื่อท่านลงทะเบียนแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีบัตรผู้ปฏิบัติธรรมให้ทุกท่านติดหน้าอกนะคะ ก็จะได้รู้ว่าทุกท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมและพี่เลี้ยงจะได้ให้ความดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารของผู้ปฏิบัตินะคะ ผู้ปฏิบัติมาถึงได้รับประทานอาหารเช้าก็จะเข้าแถวตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปรับรับอาหารด้านหน้านะคะ หลังจากนั้นผู้ปฏิบัติก็จะนำอาหารมารับประทานที่โต๊ะตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารของผู้ปฏิบัติทั้งหมดทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณห้องปฏิบัติสมาธินะคะ เมื่อทุกท่านถึงเวลาปฏิบัติสมาธิแล้วเราก็จะมาทำสมาธิที่ห้องนี้ เดี๋ยวเข้าไปรับชมด้านในกันนะคะ เชิญค่ะ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะที่เราจะกราบพระเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิกันนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นที่ค่อนข้างกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ เรามีอาสนะให้นะคะ ถึงเวลาแล้วเราจะปูอาสนะนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะปฏิบัติสมาธิที่ห้องนี้ค่ะ เมื่อทุกท่านขึ้นมาบริเวณอาคารปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณชั้นสองของอาคารปฏิบัติธรรม เราจะเห็นข้อปฏิบัติของศูนย์ปฏิบัติธรรมดังนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องพักกันว่าเป็นยังไง บริเวณนี้จะเป็นโซน เอ นะคะ ห้องพักของเราจะเป็นคีย์การ์ดนะคะ ให้ใช้คีย์การ์ดแกะแปะบริเวณประตู มีสัญญาณสีฟ้าขึ้นนะคะ เราสามารถเปิดเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เสียบบัตรไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณห้องพักของเรานะคะ ก็ห้องนี้จะเป็นห้องพักสองที่นอนนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่เราให้บริการนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีชักโครกนะคะ ที่พักของเรานะคะ มีทั้งหมอน มีผ้าห่ม แล้วก็มีแอร์ให้บริการนะคะ ส่วนระเบียงหลังห้องนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมระเบียงหลังห้องนะคะ วิวดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ หลังห้องเราก็จะติดกับสนามกอล์ฟนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มาปฏิบัติธรรมที่ วัดศรีรัตนธรรมาราม อาคารปฏิบัติธรรม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในวันนี้
โอ้ประทับใจมากเลยค่ะอาจารย์ คือตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่การลงทะเบียนการประชาสัมพันธ์ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เป็นคนสมัครแบบหลังๆเลยค่ะ ไม่ไม่คิดว่าจะมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอนั้นมาก็ได้เจอแบบรุ่นพี่อะค่ะ รุ่นพี่แบบโหรุ่นแบบ รุ่นเก่าๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มากับเพื่อนร่วมร่วมรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบดีมากประทับใจมากค่ะ
อืม
ทั้งขั้นตอนการปฏิบัติของอาการสอนของพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะกำหนดการสถานที่ต่างๆ ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วเป็นยังไงคะ มาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วอยากรู้สึกอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาปฏิบัติธรรมเพิ่มอีกไหมคะ
โอ้หนูอยากไปอยากไปแนะนำแล้วก็แบบไปเชิญทุกคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้มาค่ะให้ให้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างแบบดูแลเราดีมากอำนวยความสะดวกทั้งอาหารการกินสถานที่ทุกอย่างแบบประทับใจเลยค่ะ
ค่ะแล้วหลักสูตรที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้สอนมาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ค่ะพระเอ่อหลักสูตรของพระอาจารย์คือสอน ทำให้เราแบบเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบในด้านการงานนะคะแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม
ให้เป็นคนมีสติเป็นคนใจเย็นขึ้น แล้วก็ มีความคิดรอบคอบมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วในเรื่องของสถานที่ล่ะคะ เพราะว่าหลายท่านก็กังวลการมาปฏิบัติธรรมที่วัดศรีว่า เอ๊ะ สถานที่ความเป็นอยู่เราจะเป็นอย่างไร
ความเป็นอยู่แบบสบายมากค่ะ สบายสุดๆเลย คือสถานที่สะอาดโล่งโปร่งใหม่ แล้วแบบ สวยงามมากค่ะ
อืมสัปปายะค่ะ
สัปปายะมากเลยค่ะเงียบสงบมากๆเลยค่ะ
ค่ะงั้นก็สำหรับวันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะสาธุ
ค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์ใหม่นะคะ จากสาขาหนึ่งสี่สามค่ะ วันนี้ก็มากับอาจารย์รัตน์ด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นศิษย์เก่าสาขาหนึ่งสี่สามค่ะ วันนี้มีความรู้สึกเหมือน พบปะสังสรรค์รุ่นพี่รุ่นน้องเลยนะคะ มีความสุขมากค่ะ มีความสุขไหมคะอาจารย์ใหม่
ใช่ค่ะ มีมากเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้เป็นการ reunion นะคะ อีกครั้งหนึ่งของหนึ่งสี่สาม เพราะว่าเป็นหนึ่งสี่สามตั้งแต่สมัยเรารุ่นแรกเลยเนาะรุ่นสี่สิบ
รุ่นห้ารุ่นสี่สิบจัน
นะคะ
จันสุกร์
ใช่ค่ะ แล้วก็
เราเรามีรุ่นสามสิบแปดเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ แล้วก็มาเจอน้องๆทุกรุ่นเลย ก็วันนี้ประทับใจมาก ครั้งนี้ประทับใจมาก ก็ได้รับความเมตตานะคะ จากท่านเจ้าคุณเสริมพรนะคะ ว่าให้พวกเราเนี่ยได้มาปฏิบัติธรรมกันสามวันสองคืน
ค่ะ แล้วก็ขอชมนะคะ
ค่ะ
ขอชมทีมงาน น่ารักทุกคนเลยค่ะ ดูแลขอให้ดูแลผู้มาปฏิบัติธรรมแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ปฏิบัติธรรม
เพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะ ก็มีอาหารเช้า อาหารกลางวันนะคะ คือถือศีลแปดนะคะ มาที่นี่ก็จะมีสองมื้อ แต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าหรืออาหารกลางวันเนี่ยก็เต็มที่นะคะ แล้วก็ในช่วงบรรยายก็มีพระอาจารย์มาบรรยายนะคะ แล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงที่ต้อนรับได้อบอุ่นมากนะคะ มีพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์มาคอยดูแลพวกที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ให้คำแนะนำต่างๆ ส่วนถึงเรื่องห้องพักที่ท่านเจ้าคุณจัดให้พวกเราเนี่ยโอ้โห ยิ่งกว่าโรงแรมอีกนะคะ เอ่อเป็นห้องที่นอนแบบสัปปายะมาก เป็นห้องแอร์ทุกห้องนะคะ มีห้องน้ำในตัวทำให้พวกเราเนี่ยได้รับ เอ่อความสะดวกสบายในการปฏิบัติธรรมนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านเจ้าคุณนะคะ แล้วก็สถาบันหนึ่งสี่สามที่ร่วมกันจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวน รุ่นต่อๆไปที่เราจะเปิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ เปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาปฏิบัติได้นะคะ
ค่ะ
ก็จองได้ตามลิงก์ Google Form
ค่ะเราเปิดทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
มีเดือนกุมภาพันธ์ต่อไปจนถึงสิ้นปีคือถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะ ผู้ที่อยากปฏิบัติธรรมรุ่นตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเอ่อเป็นสาธุชนทั่วไปนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนของวัด ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น
นักศึกษาครูสมาธ
นักศึกษาครูสิมาธินะคะ
ค่ะเป็นบุคคลทั่วไปสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
ค่ะ สามารถสมัครมาได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ยังไงก็เชิญชวนให้มาปฏิบัติธรรมกันมากๆนะคะ ที่วัดศรีรัตนธรรมารามค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ